สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำลูกบัวถั่วแดงมะพร้าวอ่อนกันค่ะ จัดการชำแหละเม็ดบัวเลยค่ะ เอาไส้ตรงกลางออกนะคะ แล้วก็มาต้มในน้ำ ต้มน้ำนี้เราก็จะต้มเขาไปเรื่อยๆ เดือดไปเรื่อยๆ ประมาณสัก10นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าเราชิมขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันสุกแล้ว อันนี้เราจะย้ายไปต้มต่อที่เตานู้นนะคะ ส่วนเตานี้เราจะมาทำกะทิกัน ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ พอใส่กะทิแล้วเราก็จะใส่ใบเตยค่ะ ใบเตยหอมอะค่ะ กดกดกดแล้วก็ต้มให้เขา มีความหอมของใบเตยออกมาหน่อยนึงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวก็ตามชอบค่ะ ความหวานกะเอาก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวตัวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอได้ที่ปุ๊บเราก็ลองตักชิมดูนะคะ ว่าความหวานเนี่ยได้หรือยัง ถ้าเกิดว่า ความหวานได้ลงตัวเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ใส่เกลือค่ะ เกลือนิดนึง เกลือนี่ค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเราทำแล้วเราชิมได้ค่ะ ไม่ต้องกังวล แล้วเราก็ยกขึ้นตั้ง ทีนี้เราจะเอาเม็ดบัวเนี่ยนะคะ มาต้มต่อที่เตานี้ให้ได้ที่ พอได้ที่ปุ๊บ เราก็เทน้ำออกค่ะ เทน้ำออกปุ๊บ เราก็มาตั้งไฟต่อ ใส่น้ำกะทิลงไป แล้วก็ใส่ตัวมะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้นะคะ ตัวมะพร้าวอ่อนตัวนี้พอดีมันอ่อนมากเลยนะคะ เวลาขูดก็เลยติดกะลามา แต่ก็โอเคค่ะ มันดีค่ะ อร่อยดี แล้วเราก็ต้มต่อไปสักพักหนึ่งนะคะ ชิมดูขาดเหลืออะไรก็เติมได้ค่ะตัวนี้ ถ้าเราทำขั้นตอนนี้นะคะ คือเดือดหมดสุกหมดเนี่ย ของจะอยู่ได้นานมากเลยค่ะ แต่ยังไงถ้าให้ชัวร์นะคะ คือเข้าตู้เย็นไว้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นกะทินะคะ และอากาศบ้านเราก็ร้อนมากค่ะ แต่ว่าถ้าไว้ถึงเย็นก็ไม่เสียค่ะตัวนี้ แล้วเราก็ต้มไปจนได้ที่เรียบร้อย คราวนี้เราจะมาเสิร์ฟนะคะ เราจะตักถั่วแดงค่ะ ถั่วแดงนี้เราจะกวนเอง หรือว่าจะซื้อตามร้านเบเกอรี่ หรือตามตลาดที่ก็จะมีกวนสำเร็จไว้เป็นถุงแพ็คอย่างดีเลยนะคะ มีกำหนดวันหมดอายุอะไรเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป ทีนี้เราก็ใส่ตัว เม็ดบัวเนี่ยค่ะ ราดลงไป ตัวนี้ถ้าเราจะทานแบบทานเลยไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่น้ำแข็งเนี่ยก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง กลายเป็นเหมือน หวานมันเย็นอร่อยลงตัวมาก และถ้าจะให้ดีนะคะ แบบไปปั่นเลยก็น่าจะอร่อยมากขึ้น แต่ตัวนี้แอดมินไม่ได้ปั่นนะคะ แต่คิดว่าถ้าไปปั่นก็น่าจะอร่อยมากค่ะ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ